เที่ยงแล้วกินอะไรดี ว่าไง ผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำอาหารให้คุณเอง
วัตถุดิบที่ต้องใช้มีดังนี้
เนื้อไก่จากออสเตรเลีย ไข่ไก่จากป้าข้างบ้าน กระเทียมจากแพนเป็นซอมบี้ เครื่องปรุงสามัญครัว
เอาละถึงเวลาเริ่มทำขั้นแรกจุดเตาต้องจุดไฟทำไมจุดไฟเขาจะเรียกว่าทอดงั้นเหรอต่อไปใส่น้ำมัน ต่อไปเตรียมกระเทียม มีคกอยู่ข้างหลังอ่ะพอดีกล้องมองเห็นช่างมันเถอะ เมื่อเราได้กระเทียมที่ถูกตำมาแล้วแล้วก็มาใส่พร้อมกับเนื้อหมู ใส่ทิ้งไว้ในตะหลิวนั่นแหละ แล้วก็ รอเดี๋ยว เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะ ไม่ใช่หรอกกลัวมันจะติดกระทะน่ะสิ เอาละ ระหว่างนี้รอให้น้ำมันเดือดอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีหรืออาจจะเร็วกว่านั้น เอาละเมื่อควันเริ่มขึ้นหยอดลงไปเลย คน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 ให้เนื้อหมูมันได้สุกเอ๊ะ ว่าแต่เนื้อตกลงเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ ช่างมันเถอะ เริ่มตอกไข่ ในกรณีนี้เราใช้สองฟอง เอาล่ะ คนไปเรื่อยๆจนหมูมันพอเริ่มใกล้สุก เปิดไฟเบาๆไม่ต้องเปิดแรงมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้และจะกินไม่ได้กัน เอาละ เอาละตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วเราก็เริ่มหยอดใส่ไข่ลงไป ใส่ลงไป โอเคต้องเกลี่ยมาให้หมดเลยแย่จังเลย ขยี้มันให้ทั่วๆใช่ขยี้มันเลยไม่เป็นไรหรอก เริ่มใส่เครื่องปรุง พริกไทย น้ำจิ้มเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะน้ำมันหอย แม็กกี้ คนอีกนิดคนอีกหน่อย ขยี้ขยี้ขยี้ เอาล่ะใส่น้ำปลาไปด้วยอีกหน่อยก็น่าจะดี โอ้โหมันจะต้องอร่อยแน่นอนเมนูนี้ เอาล่ะส่วนผสมพิเศษ โซเดียม ซึ่งเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกลือเอ๊ะหรือมันไม่ใช่ใช่ใส่ลงไปเลยช้อนนึงเต็มๆ รับรองเมนูนี้อร่อยแน่นอน เอาล่ะ เราก็จะขยี้ไข่ไปเรื่อยๆจนมันเริ่มสุก ระวังด้วยว่ามันจะไหม้ เพราะถ้ามันไหม้จะไม่มีใครกิน นั่นสินะ คนต่อไป รอสักพักหนึ่งให้หมูกับไข่มันเริ่มสุก พอมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหม โอเค เราต้องเตรียมจานให้เรียบร้อย และจากนั้นเราก็จะนำเมนูพิเศษของเราที่ทำกันในวันนี้มาใส่จาน เอาละ ค่อยๆเทลงไป ไม่ต้องรีบร้อน เพราะถ้ารีบร้อนเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนอกจากทำหก ว้าว มันดูน่ากินนะ โอ้ย นั่นไงหกจนได้ ไม่เป็นไร จัดจานให้เรียบร้อย และวาลา เสร็จแล้วเมนู หมูขยี้ไต เชิญรับประทานได้เลย
บอกแล้วอยากกินอร่อยต้องถามผม
รายการวัตถุดิบเผื่อใครอ่านไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่อง ไข่ไก่จากป้าข้างบ้าน เนื้อหมูไก่จากประเทศออสเตรเลีย กระเทียมจากแพนไวซอมบี้ น้ำมันพืช เครื่องปรุงสามัญครัว และโซเดียม